นี่เรียนที่ไหนกันครับ
ของผมเรียนฟิล์มของมอกรุงเทพครับเพิ่งจบเป็นทุน BU Creative ครับ
อืม
ครับก็ล่ะ
ก็เพิ่งจบ
Because usually you have to ask for the press authorization. Thank you.
เดี๋ยวเอาให้เห็นกล้องได้ก็ได้ครับผม
เออ มีครับมี เอามือถือได้ครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมาก
Insert
ผมว่าเรื่องค่าใช้จ่ายผมว่ามันจะมีเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินนะฮะแล้วก็ค่ากินอยู่ที่นี่ซึ่งอาจจะลองมาลองดูซิว่า เราจะมายังไงอย่างผมก็หาทางขอวีซ่าก่อนแล้วก็ที่แรกเนี่ยก็ขอกันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่โดนเขาหลอกฟันทีหลังถ้ามีโอกาสก็น่าจะลอง
นี่อายุเท่าไหร่
ก็23ครับเราเพิ่งจบ ครับ
กลับวันไหน
กลับวันที่23ครับ
หนังบิ๊ก
อย่างคนแก่ในเรื่องผมเนี่ยคือเขาอยากจะช่วยสร้างพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่มีคนแถวนั้นก็ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยคนแก่ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เด็กทำเนี่ยมันตัดสินแค่ข้างนอกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราใช้ทุนสร้าง
ก็ทุนเนี่ยให้ช่วยดูทางดูอะไรให้เราหน่อย ฉะนั้นเรื่องของ connection ผมว่า
เรื่องนี้ไม่
ติดกันเลย อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
แบ่งตามประเทศใช่ปะ
คืออีกเรื่องหนึ่งเป็นคนไทยที่อยู่อเมริกาด้วยครับอยู่แต่ว่าเดี๋ยว
นิ่งๆถือนิ่งๆไว้เออนี่ ไอ้ดิฟเพชรอะไรเนี่ยนะ
ใครเล่นน่ะ
เอ่อ
ตัวเอง
ไม่ใช่ครับเป็น
เพื่อนเพื่อน
ใช้คนเล่นแค่สองคนนะแต่อีกคนปั้นขึ้นมา ซูเปอร์โนวายาในถูกต้องรีบแก้ไข
2,000 ตั้งแต่2,000
บริษัทอื่นเขาเข้ามานั่นด้วยก็เหมือนกับไปกดราคา เขาต้องไป
เอาไปกดนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับ บริษัทอื่นเขาก็ไม่ยอม
Of Thai talent need to be continued, need to be promoted. So in this way,